สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในภาคอีสานนะครับและก็แน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่พึ่งเกี่ยวข้าวกันหลายแปลงเลยทีเดียวครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรครับว่าการทํานาปีนาแล้งเราจะผ่าวิกฤตสภาพแแ้งร้อนนะครับได้อย่างไรบ้างนะครับมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวหน่อยครับผมสมชายบัวหุ่นนะฮะบ้านหนองเมืองตําบลหนองเมืองบ้านสร้างมิ่งอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแปลงนาข้าวพึ่งเกี่ยวไปเนาะนี่ครับนี่ครับพึ่งเกี่ยวไปหนักดีมากนะครับกี่ไร่ครับผมห้าไร่ครับห้าไร่ข้าวหอมมะลิเนาะหอมมะลิครับข้าวหอมมะลิห้าไร่ปกติเราปลูกเนี่ยเราก็ไว้จําหน่ายหรือไว้กินเองครับก็เหลือจากกินก็เราก็จําหน่ายครับจาหน่ายด้วยครับผมครับทุกๆปีเนี่ยแน่นอนเจอสภาพแรงแรงครับปีนี้หนักไหมครับปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อาการหนึ่งเราทํานาปีอะครับครับอ่าแล้วปีนี้ นะครับมีการเสริมการดูแลอย่างไรผ่านวิกฤตมาได้คือหนึ่งเนี้ยพระอีสานเราทํานาปีครับเพราะว่าข้าวหวานเสร็จต้องรอฝนเราได้โฟทีนะครับฉีดเข้าไปเลยฮะคือกินทางใบส่งทางรากรากยาวอืโอเคเราเราได้ได้ดีมากเลยครับตัวนี้ฉีดไปกี่ครั้งครับสามครั้งครับสามครั้งปกติห้าไร่ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เอาโฟทีอะไรมาเสริมมาช่วยเนี่ยนะครับ ข้าวมันจะเหลือสักเท่าไหร่ลักษณะต้นจากร้อยเอร์ซ็นนี่คือฝน,ม,นมันมาล่าทุกปีก็จะเหลือประมาณสี่สิบห้าสิเปอร์เซ็นต์เกี่ยวได้เท่าไหร่ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งใช่ครับก็คือมันตายไปครึ่งนึงประมาณนี้เหรอครับผม,มตายแรงก็าเรยตายแ้งรอคน<ม>แต่พอเอาฟูทีมาเสริมเป็นไงครับดได้คุณภาพคือฉีดมันได้เลี้ยงต้นเขียวตลอดอแต่ดินนี่ถามว่า เป็นผงเลยนะฮะดินซุยเลยใช่ไหมครับผมดินเป็นผงเลยคือแต่ว่าโปรตีนยังเขียวที่ขี่โปรตีนม่ข้าวยังเขี้ยวอยู่เลยอคือเลี้ยงต้นประคองแรงได้ใช่ครับอ่าแล้วปีนี้เกือบเกือบห้าไร่ของเราเนี่ยได้ข้าวไปกี่กวียนครับประมาณสองตันสองตันกว่าพึงพอใจไหมครับถามว่าชาวนาพึงพอใจไหมพึงพอใจครับเพราะทุกปีมันได้ไม่ถึงอ๋อเราคือเรามีสติเดิมอยู่แล้วที่น้อยกว่านี้ใช่ครับแล้วข้าวที่ได้เม็ดข้าวเป็นยังไงครับเต็มทุกเม็ดครับ น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยข้าวไม่มีรีบเลยนะนนะดูดิครับนี่นี่ผมตากด้วยใชครับผมตากไม่ได้เก็บอะไร,ะไรเลยนะนี่หนักครับท่านผู้ชมผมจับอย<ต>่างนี้มีความรู้สึกว่ามันหนักมากแล้วราคาข้าวข,ของเราดีกว่าเจ้าอื่นไหมถามว่าราคาดีไหมราคาเท่ากันแต่เราได้น้ําหนักครับอืคือตันต่อตันน้าหนักเราเี่ยมากกว่าเขาอืแต่เขานี่น้าหนักตันต่อตันเขาจะน้อยกว่าเราเพราะราคามันน้ําหนัก ไเหมือนพูดง่ายปริมาณข้าวของเขามากถึงจะเท่าเราใช่ครับอของเราหนักหนักแน่นอนใช่ครับอืแล้วก็เม็ดไม่มีไม่มีเสียหรอไม่ครับสายเต้งเลยครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับหลังจากที่เกษตรกรได้เอาสารเสริมประสิทธิภาพมาช่วยแล้วพวกปุ๋ยที่เราเคยใส่เราลดลงไหมลดลงครึ่งเลยครับแทบว่าจะไม่ค่อยใส่เลยผมลองพื้นอย่างเดียวขี้ไก่อัลเม็ดนี่ฮะ ก็คือประหยัดต้นทุนไปด้วยใช่ครับแล้วโรคแมลงศัตรูพืชเป็นไงครับอืมปีนี้ไม่มีครับที่ที่เราฉีดโฟทีทแต่อีกนานึงก็มีคอรวงอ๋อแต่ของเราเป็นหรือเป็นน้อยของเราแทบจะไม่เป็นแล้วแต่นานข้างๆนีบนปีนี้ประสบปัญหามากเลยแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ ถามว่านี่คือหัวใจของผมเลยครับโอ้โหถ้าเวลานี้มานั่งอยู่ในหัวใจเกษตรกรเรียบร้อยแล้วครับลดต้นทุนใบโพไปเงินของเราเนี่ยนะใช่ครับโผเงินเวอทองเลยนะโอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เขามากเลยครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของการทํานาปีให้กับพวกเราฟังสุดยอดจริงๆครับผ่านวิกฤตไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ต่อไปอย่างแน่นอนวันนี้ผมนัทพงศ์นทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ